สวัสดีครับวัยรุ่นครับ <laughs> วันนี้อยู่กับน้าหนวดนะครับ อยู่แบบแปลกๆนะพอดีวันนี้ มาหาน้ารั่วแล้วก็ เอาของมาให้เขานะ นี่ เป็นไง รอกไฟ เพิ่งเคยจับตัวจริงเหมือนกันนะ พอดีนายื่นเขาฝากมาให้น้ารั่วนะครับ อาจจะเห็นมุมกล้องแปลกๆไม่ต้องแปลกใจนะไม่มีขาตั้งกล้องก็เลยเอามาเกี่ยวกับต้นไม้ไว้ <laughs> รอกไฟนายยื่นฝากมาให้นารั่วนะครับ ก็ ถือว่าสวยงามนะมันเป็นรอกไฟสีเงินเนี่ยน่าจะเป็นวัสดุน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะดูมือน้าหนวดเลย นะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับเป็นรอกไฟ ใครเคยใช้นะช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงว่า วิธีใช้เขาใช้กันยังไงหรือว่า ใช้แล้วชอบไหมหรือว่าชีวิต ประจำวันที่ได้ไปตกปลาเนี่ยได้เคยใช้จริงๆจังบ้างหรือเปล่านะครับผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนิดนึง ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว100 เมตรน่าจะเป็นจำนวนสายนะตรงนี้นะน่าจะเป็นจำนวนสายนะครับ100 เมตร High Speed ด้วยนะเขาเขียนว่า High Speed ด้วยนะครับ รายละเอียดยี่ห้อมีหรือเปล่าวะไม่เห็นมีนะ รายละเอียดยี่ห้อไม่มีนะครับ แต่ว่าด้วยตัวมันนะครับ จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็กลไกของมันนะเดี๋ยวน้าหนวดลองทำให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือแบบปกติที่น้าหนวดได้มานะหมุนมันก็จะดังเลยนะครับ ก็คือ ไปกลับได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัว stop ตัวนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ อ๋อกันกลับเป็นตัวกันกลับ stop ตัวนี้นะเป็นตัวกันกลับนะหมุนไปข้างหน้าได้กลับหลังไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย พอปล่อยก็หมุนได้นะครับตัวกันกลับนั่นเอง เสียงดังดีว่ะ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เป็นตัวอะไรเอ่ยอ๋อ อันนี้เป็นตัวกันกลับ อ๋อเป็นตัวปิดคลิกเสียง นี่ไง เป็นตัวปิดคลิกเสียงนะครับดันขึ้นมาโยกลงมานะครับปิดคลิกเสียง นี่พอหมุนแล้วมันก็ไม่ดังแล้วนะครับ ตัวปิดคลิกเสียงนั่นเองนะครับ ยังไงไม่สุภาพยังไงเนาะคลิปนี้ขออภัยไว้ด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าก็ ถ่ายด่วนๆนะก็ เดี๋ยวมันจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็เลยไปอยู่กับน้ารั่วไม่รู้น้ารั่วเขาจะทำคลิปหรือเปล่านะครับนะหนวดก็เลยทำคลิปไว้ก่อนนะครับ ต่อไปข้างบนตัวเนี้ยเขาบอกว่า ตามภาษาที่มันเขียนว่า weak weak ก็คือแบบ น่าจะอ่อนนะครับ strong ก็คือน่าจะแข็งนะครับ น้าหนวดเดาว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ อัตราการ เบรกของมันนะครับว่าเบรกแบบไหนนะครับแต่ผ้าเบรกไม่แน่ใจว่าผ้าเบรกมันเป็นลักษณะชนิดไหนนะชนิดสปริงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ชนิดสปริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าด้านในเนี่ยเห็นเหมือนมีสปริงอยู่นะครับน่าจะเป็นชนิดสปริงหรือเปล่า นะครับ ตัวนี้นะถ้าเดาไม่พลาดก็น่าจะเป็น ตัวเบรกนั่นแหละนะครับว่าอัตราเบรกที่อ่อนหรือแข็งนะครับแบบนั้นนะครับ รอกไฟเวลาใช้ก็จะใช้แบบนี้นะออกแนวแบบนี้ก็คือมันก็จะอยู่ด้านล่างเหมือนรอกสปินทั่วไปนะครับใส่เหมือนรอกสปินทั่วไปนะครับตีสายออกไปตรงๆแบบไดเรกเลยนะครับไม่มีอัตราทดเกียร์นะครับ มีแค่รอบการเก็บเฉยๆนะครับเท่าที่เคยดูนะ <laughs> เท่าที่เคยดูเคย ดูจากรูปภาพแล้วก็เคยไปเห็นของนายยื่นบ้างไม่ค่อยได้จับหรอกนะครับ ก็วัสดุดีนะตัวนี้ถือว่าวัสดุค่อนข้างดีเลยเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เก็บสายเนาะเวลาเราพันสายเสร็จแล้วก็เอาสายมาล็อกตรงนี้นะครับไม่น่าพลาดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวจะลองถามนะรั่วลองแกะให้ดูหน่อยเนาะถ้ามีโอกาสนะครับให้เขาลองแกะให้ดูว่า สวยงามแค่ไหนนะครับข้างในนะครับหรือว่ากลไกมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็อ่ะนหนวดก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากอ๋อดูเมื่อกี้ลืมบอกยี่ห้อไปยี่ห้อโอลิมปิกนะครับนี่ ยี่ห้อโอลิมปิกนะ ก็ยี่ห้อโอลิมปิกอ๋อมันก็ตรงตัวของมันเลยเห็นห่วง5ห่วงนี้ไหม มันก็เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกแล้วก็มีตัวปลาอยู่ข้างบนเนาะเนี่ย สัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะนี่ยี่ห้อโอลิมปิก stainless steel ทั้งตัวเลยนะครับงานดีงานสวยนะครับใครมีก็ลองเอามาโชว์กันหน่อยนะครับแล้วก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้อาจจะมีสนิมขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่มันเป็นสนิมของสแตนเลสนะครับไม่ได้มีอะไรปัญหาอะไรนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้ราคากลางของตลาดที่ซื้อขายกันอยู่นี่อยู่เท่าไหร่นะครับปัจจุบันน่าจะเป็นรอกสะสมเนาะรอกพวกนี้ตามญี่ปุ่นตามยุโรปเลยแล้วพวกนี้เขาใช้ตกปลาเทราต์ปลาอะไรนะปลาแซลมอนกันอะไรพวกนี้นะครับเท่าที่นหนวดมีข้อมูลเบื้องต้นนะอ่ะฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับรอก fly สแตนเลสของโอลิมปิกตัวนี้นะครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีรอกแปลกๆนะมาฝากกันดูนะครับตัวใหญ่เนาะใหญ่มากเลยรอก fly สแตนเลสโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ